เหรียญทองแดงสีก2อันเฟื้องจศ1238สวยๆอาจขายได้ถึงเหรียญละ 1,000 บาท กันเลยทีเดียว ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกิน5เหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ นี่คือเหรียญ ทองแดง ด้านหน้าตราจปรด้านหลังท่านผู้ชมฮะเป็น ช่อชัยพฤกษ์ เหรียญทองแดง ขนาดซีกตาจปรช่อชัยพฤกษ์ฮะท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่บอกกันตรงๆเลยฮะ เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากนะ เป็นเหรียญหายาก ถึงยากป.ปลาบอกว่าในช่องของป.ปลานะฮะบอกเลยว่า หายากถึงยากมากๆกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญซีกท่านผู้ชมดูนะฮะ ดูด้านหน้าก่อนเนาะนี่คือด้านหน้าท่านผู้ชมฮะด้านหน้าตาจปรเป็นรูปแบบนี้นะฮะส่วนด้านหลังก็เป็นช่อชัยพฤกษ์เห็นไหมฮะด้านหลังก็เนี่ยอาจจะมี ขนาดของซีก2อันเฟื้องจศ1238ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้อยู่ถ้าพูดถึงเป็นชุดจริงๆเนี่ยเป็นเหรียญทองแดงอยู่ในชุดที่บอกว่า ชุดซีกเสี้ยวอัดและโสรส ก็เป็นแบบ4ขนาด4ชนิดราคาใช่ไหมฮะเนาะก็ซีกเสี้ยวอัดโสรสก็ถือว่าเป็น4ชนิดราคาอยู่ในชุดนี้ทองแดงท่านผู้ชมฮะนะเป็นเหรียญทองแดง ที่ผลิตออกมาอยู่ในยุคสมัยรัชกาลที่5ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมกันเลยทีเดียวนะ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมวันนี้ป.ปลาขอนำเสนอท่านผู้ชมฮะเหรียญทองแดงซีก2อันเฟือง เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาครั้งเดียวผลิตออกมาปีเดียวเลยนะผลิตออกมาปีเดียวครั้งเดียวใน รู้สึกว่าจะเป็นปีจศ1238ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะด้านบนเขียนคำว่าซีก2อันเฟืองด้านล่างก็จะบอกปีจศหรือว่าจุลศักราชเหรียญชุดนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญรุ่นนี้ ก็ผลิตออกมาอยู่ในใช้คำว่าใดดีท่านผู้ชมฮะยุคใช่ไหมยุคสมัยของจศท่านผู้ชมฮะก็เรียกว่าจุลศักราชนะพอจบจากจุลศักราชแล้วก็จะมาเป็นรัตนโกสินทร์หรือว่ารศท่านผู้ชมฮะนะคำย่อก็รศแต่เหรียญรุ่นนี้นั้นมีผลิตออกมาครั้งเดียวในจุลศักราชหรือว่าจศ1238นะถ้าหากป.ปลาจำข้อมูลไม่ผิดก็จะอยู่ในถ้าเปรียบเทียบกับปีพศก็จะราวๆสักปีพศ 2419 ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้แหละโอเคเนาะ เหรียญ ซีกท่านผู้ชมฮะเหรียญทองแดงซีกตาจอปลอด้านหลังช่อชัยพฤกษ์ท่านผู้ชมฮะแบบนี้นับว่าเป็นเหรียญที่ หายากของรุ่นเลยนะหายากของรุ่นเลยเพราะเหรียญรุ่นนี้ก็อย่างที่ปาปาบอกไปก็จะมีซีกเซี่ยวอัดโสรสใช่ไหมเหรียญนี้แหละท่านผู้ชมฮะหายากกว่าเหรียญโสรสหายากกว่าเหรียญอัดหายากกว่าเหรียญเซี่ยวนะฉันจำไว้เลยว่าเหรียญซีกนี้หายากที่สุด โอเคเนาะในเมื่อหายากที่สุดเพราะว่าการผลิตออกมาเนี่ยผลิตออกมาเพียงปีเดียวผลิตออกมาเพียงครั้งเดียวขณะที่เหรียญอื่นๆเนี่ยก็ เอาง่ายเลยผลิตมากกว่านี้ก็แล้วกันผลิตหลายครั้งกว่าเนาะฉะนั้นเหรียญที่หายากจริงๆก็คงจะต้องเป็นเหรียญซีก2อันเฟืองจศ1238ที่ผ่านมาใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าใครสังเกตจำคลิปวิดีโอที่ปาปาเคยทำรายการรับซื้อไปเหรียญซีกเนี่ยนะก่อนหน้าโน้นเลยนะปาปาเริ่มรับซื้อที่แรกเลยก็เหรียญละ200นะไปจบที่400บาทเท่านั้นเองนะแต่พอนานวันมาเนี่ยปาปาก็รับซื้อควบไปกับเหรียญเซี่ยวอัดโสรสใช่ไหม ทีนี้เวลาเหรียญเข้ามาท่านผู้ชมนักสะสมส่งมาเนี่ยก็จะเป็นที่ส่งมากัน มากกว่านี้ก็จะเป็นทั้ง3ที่ราคาเลยเซี่ยวอัดโสรสนั่นแหละทีนี้ปาปามาสังเกตเอ๊ะเหรียญซีกนี่ไม่ค่อยจะเข้ามาเพราะตามข้อมูลก็หาพบเจอได้ยากอยู่แล้วนะฉะนั้น วันนี้ปาปา ส่งข่าวดีปาปาขยับราคารับซื้อให้ปาปาจะลองดูนะ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เข้ามาหาปาปาเพียง3เหรียญเองนะฉะนั้นปาปาถือว่าหายากเลยเอาง่ายปาปาจะประกาศรับซื้อแล้วก็ขยับราคารับซื้อให้ คืออย่างนี้ท่านผู้ชมฮะปาปาชี้แจงให้ทราบว่าเหรียญรุ่นนี้ปาปายังรับเข้ามานะก็สูงสุดเนี่ยประมาณ400บาทนะอย่างนี้ไม่ถึงนะดูสภาพผิวของเขาไม่ถึงนะฮะนะก็ที่ผ่านมาปาปารับซื้อยังไงอย่างนี้ปาปารับซื้อเหรียญละ400บาทเนี่ยนะ โอเคคลิปนี้ข่าวดีฮะปาปาจะมาประกาศเพิ่มราคารับซื้อให้เลยคลิปนี้ล่าสุดฮะ เอาอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะปาปาให้อีกเท่าตัวหนึ่งเลย ใครที่มีฮะสวยสุดมาสวยสุดเนี่ยปาปาจะลองรับซื้อถ้าสวยจัดๆสวยจริงๆนะฮะ สภาพเหรียญสมบูรณ์ว่าจะเป็นกลางเหรียญหรือว่าขอบแหละท่านผู้ชมถ้าสวยสุดจริงๆนะเหรียญไม่ผ่านการล้างนะต้องเป็นสภาพอย่างนี้ด้วยนะอย่างนี้ปาปาไม่ให้นะฮะก็คือจะปาปาจะให้อย่างนี้ถ้าสวยสุดสมบูรณ์ทั้งขอบกลางเหรียญหน้าหลังเนี่ยปาปาให้เลยเหรียญละ 1,000 บาท นะปาปาให้เลยเหรียญละ 1,000 บาท นี่ปาปายังเสี่ยงอยู่ท่านผู้ชมฮะเชื่อไหม ปาปาให้กล้าให้เหรียญละ 1,000 บาทเนี่ยปาปายังไม่เคยขายออกเลยนะ ฉะนั้นปาปาแจ้งให้ทราบตรงนี้เลยนะฮะคลิปนี้ปาปามารับซื้อราคาเหรียญอาซีก2อันเฟืองจศ1238สภาพสมบูรณ์ที่สุดจุดจริงๆปาปาให้ 1,000 บาทนะพอปาปาได้เข้ามาแล้วเนี่ยบังเอิญนะฮะปาปาจะลองขายออกดูฟังปาปานิดนึงนะฮะหากปาปาจำหน่ายขายออกไม่ได้ไม่มีนักสะสมเขาเล่นหาเนี่ยปอปาก็จะขยับราคาลงไปซื้อสูงสุดที่400 บาทเช่นเดิม โอเคไหมฮะนี่ถือว่าปอปานี่ กล้าพอสมควรนะฮะไม่ใช่เยินยอตัวเองนะกล้านะขนาดยังไม่เคยขายออกนะยังไม่รู้ราคาขายออกเลยว่านักสะสมเนี่ยเขาจะสู้ราคาได้เท่าไหร่นะปอปายังเพิ่มราคารับซื้อสวยสุดเมื่อก่อน400มาเป็น 1,000 บาทเนี่ยปอปากล้าให้ทั้งที่ปอปายังไม่เคยประกาศขายออกเลยนะฮะนะฉะนั้นปอปาขอแจ้งเลยนะฮะขอแจ้งให้ทราบว่าหากปอปาได้เหรียญเข้ามาแล้วปอปาขายแล้วไม่มีนักสะสมเล่นหาหรือว่าปอปาขายแล้วต้องขาดทุนเนี่ยปอปาบอกไว้ก่อนเลยนะฮะราคารับซื้อสูงสุดจะกลับไปที่เหรียญละ400 บาทเท่าเดิมนะฮะเพราะว่าช่องของปอปานั้นเป็นช่องรับซื้อเหรียญมาแล้วก็ขายออกเพื่อเอากำไรนึกออกไปฮะเนาะโอเคเนาะก็ต้อง ให้โอกาสช่องของปอปานิดนึงนะฮะที่โอ้โหนะเคยรับซื้อไว้ที่เหรียญละ200ถึงเหรียญละ400 บาทวันนี้ปอปาให้ราคา 1,000 บาทเนี่ยถือว่าปอปากล้าแล้วนะฮะกล้ามากๆด้วยแต่ปอปาชี้แจงอีกรอบว่าถ้าหากเหรียญแบ่งปันออกไม่มีกำไรปอปาลดราคาลงไปเหลือเหรียญละ400นะ400นี่สวยสุดเนี่ยปอปาจะเก็บมาสะสมไว้เพราะปอปาเชื่อมั่นว่าเหรียญที่หาพบเจอได้ยากเนี่ยท่านผู้ชมมาประวัติตำนานข้อมูลเขาก็บอกแล้วว่าหาพบเจอได้ยากนะฉะนั้นเหรียญนี้ปอปาเลยกล้าที่จะมาเพิ่มราคารับซื้อให้ แล้วก็จะลองจำหน่ายขายแบ่งปันออกดูถ้าใครคิดถึงอนาคตเป็นปอปาเชื่อเลยว่า กล้าเล่น กล้าสู้ราคาเหรียญรุ่นนี้อยู่แล้วแหละ นะถ้าใครที่เป็นนักสะสมจริงๆนะศึกษาเหรียญมานะเป็นนักสะสมระดับมืออาชีพแล้วเนี่ยกล้าที่จะสู้ราคาเหรียญนี้อยู่แล้วล่ะ ฉะนั้นคลิปนี้ล่าสุดนะปอปาแจ้งให้ทราบแล้วนะฮะนักสะสมครับปอปาซื้อสูงสุดเหรียญละ 1,000 บาทแล้วนะก็ สวยสุดเหรียญละ 1,000 บาทถ้าหากสภาพหย่อนลงมาอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะฮะสภาพหย่อนลงมาราคาก็จะหย่อนลงไปเรื่อยๆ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 จนไปถึงสภาพแย่ที่สุดอาจจะลงไปถึง100 บาทกันเลยทีเดียวฉะนั้นก็นักสะสมที่ต้องการเก็บเหรียญไปเก็งกำไรหรือว่าเก็บไปสะสมเพื่อคุณค่าทางจิตใจก็ฟังปอปาไว้นะแล้วสำหรับเจ้าของเหรียญที่ต้องการขายนะปอปาแจ้งให้ทราบแล้วนะฮะว่า สวยสุด 1,000 บาทหลังจากนั้นก็จะเป็น900 800 700 600 500 400 300 200 ลงไปโอเคเนาะ วันนี้ปอปาก็มาประกาศรับซื้อให้อีกแล้วก็เพิ่มราคาให้อีกแล้วนะฮะใครมีรีบส่งนะฮะช่องของปอปาอาจจะไม่เหมือนที่อื่น ขณะที่ปอปาประกาศรับซื้อราคาเพิ่มจากราคาเดิมแล้วเนี่ยใครมีให้รีบส่งนะฮะ ทุกๆเหรียญทุกชนิดราคาปอปาก็จะทำข้อมูลอยู่แล้วว่าการตลาดเขาเล่นหากันเท่าไหร่นะอย่างเขาเล่นหากันราคาหลัก100 บาทอะไรประมาณนี้ตัวอย่างนะปอปารับซื้อ 200 บาทปอปาถือว่าสูงกว่าการตลาดอยู่แล้วฉะนั้นเวลาปอปาให้ราคาสูงจริงๆเนี่ยหากปอปาได้เหรียญเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญเนี่ยปอปาอาจจะปรับราคาลงโดยไม่บอกล่วงหน้านะฮะนะฉะนั้นใครที่มีนะใครที่มีติดต่อเข้ามาเลยฮะสำหรับวันนี้ก็สำหรับเหรียญซีกนะซีก2อันเฟืองจส1238ใครที่มีฮะหรือไม่เหรียญอื่นๆก็ตามเวลาปอปาตั้งราคารับซื้อไว้แล้วเนี่ย ใครส่งก่อนได้ขายราคาก่อนนะฮะนานไปเนี่ยแอดมินก็จะบอกเลยว่า เหรียญเข้ามาเยอะแล้วตามจำนวนแล้วไม่ว่าจะเป็นกี่เหรียญเหรียญเข้ามาตามจำนวนแล้วแล้วกันคุณปาปาเขาปรับราคาลงแล้วเรียบร้อยปาปาจะต่อไปปาปาจะพูดทุกคลิปเลยโอเคไหมฮะนะเวลาแอดมินเขาคุยเวลาเขาแคปหน้าจอมาว่าอ้าวคุณปาปาประกาศรับซื้อไปตั้ง 1,000 บาทนี่วันนี้ทำไมเหลือเหรียญละ400แอดมินก็จะแจ้งให้ทราบว่า ก็ดูคลิปปาปาให้จบนะฮะดูคลิปคุณปาปาให้จบเพราะปาปาคุณปาปาบอกถ้าไม่ลืมบอกคุณปาปาจะบอกสม่ำเสมอว่าใครมีให้ส่งก่อนนะถ้าหากเหรียญเข้ามาได้ตามจำนวนแล้วเนี่ยคุณปาปาจะปรับราคาลงไปโดยไม่แจ้งบอกล่วงหน้าโอเคไหมเนาะนี่ชัดเจนแล้วนะฮะใครมีเหรียญซีกฮะรีบส่งนะฮะหรือใครที่มีเหรียญ เซี่ยวอัดโสรสก็ตามนะปอปากำลังจะทำรายการซีกเซี่ยวอัดโสรสมีบางปีบางรุ่นตรงนั้นท่านผู้ชมมาซีกเซี่ยวอัดโสรสเนี่ยเดี๋ยวจะมีเหรียญที่ปอปาจะตั้งมาเป็นเหรียญหายากเหรียญไหนที่เข้ามาหาปอปาน้อยเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นจอสอไหนละนะปอปาสังเกตไว้ว่าน้อยเดี๋ยวปอปาเพิ่มราคารับซื้อให้จะได้ร่วมสนุกกันนะจะได้ร่วมสนุกช่องของปอปาโอเคไหมมาจบละคลิปนี้ใครที่มีเหรียญซีกท่านผู้ชมฮะด้านหน้าเป็นตาจปล ด้านหลังเป็นช่อชัยพฤกษ์อ่านดูนะฮะสังเกตดูซีก2อันเฟืองจส12อุ้ยท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้เสียดายมากเลยจส1238แบบนี้นะใครที่มีฮะปอปาเพิ่มราคารับซื้อจาก400ไป เป็น 1,000 บาทกันเลย ทีเดียว